ของอาการเมืองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็การใช้ชีวิตอ่ะท่านนี้แหละฮะ
ของปีนี้จุฬาพิเศษมากๆเพราะว่าเป็นงานบอลปีที่
ครับ
หกสิบเก้า
อืม
แล้วปีเนี้ยบังเอิญมากว่าจุฬาครบรอบ เก้าสิบหก ปี
โอ
เออ้โอ้
เลขกลับเหมือนกัน
ประจวบเหมาะสุดๆไปเลยค่ะ
ครับผม
ก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องดีมากๆที่แบบมองมุมกลับปรับมุมมองแล้วเราแบบ
ครับ
ทั้งขบวนพาเหรดทั้งลีดทั้งอย่างตัวเบฟเองเนี่ยจะจะมีโชว์ก็จะเป็นโชว์ที่แบบกลับกลับสลับขั้ว
เออ อ๋อ
พิเศษแน่นอนเมื่อวานก็ซ้อมมาซ้อมแบบกระโดดจากหนึ่งยี่สิบหกอะไรอย่างเงี้ย
ตึกจากยี่สิบหกเลยนะ
สภาพเลยเหลืออย่างนี้
เออโอ้โห
ไม่ใช่
แต่เขาสวยนะ
เขาสวยเขาสวยเขามีมุม
เขาเหมือนเขาคล้ายๆพี่โอปอลนะสวยอ่า
ใช่เมื่อกี้คล้ายๆพี่โอปอลปนิสลาเหมือนจบนิเทศด้วย
อะไรนะ เขาแปลงเพศมาบ้าเป็นผู้หญิง
อย่าไปเอาไปเหมารวมกับเธอนะฮะอ่าแน่นอนซึ่งทั้งสองฝ่ายก็เริ่มมีการโปรโมทนะครับงานฟุตบอลประเพณีนี้เกิดขึ้นตาม
ใช่
YouTube ต่างๆเขาบอกยอดวิวเนี่ยทะลุล้านเลยทีเดียวหลายๆคนอาจจะยังไม่เห็นภาพแต่ผมได้ดูละนะครับอ่ะไปดูคลิป
ครับ
พี อาร์ กันดีกว่าครับ
เชิญเลยครับ
นี่เธอ เธอจะไปงานฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาครั้งที่ หกสิบเก้า กับฉันปะ
ไม่อ่ะแถวนั้นมลพิษมันเยอะ
เฮ้ยหล่อนทำไมหล่อนไม่ลองมามุมกลับปรับมุมมองดูล่ะที่นั่นอาจจะมีอะไรดีๆอยู่ก็ได้
ใช่ไหมคะแม่ทัพเชียร์
ถูกต้องแล้วค่ะ นอกจากจะมีอะไรดีๆธรรมศาสตร์เรา
โอ้ตายชุดแรงมาก
สามเครื่อง
Uh, let's go to the beach, eat, let's go get a wave.
ใน ธรรมศาสตร์ก็อย่างนี้แหละ
They say what they gonna say.
ตลอด
Have a drink, clink, found a Bud Light.
เออ
Bad
เป็นการจำลองงานว่ามีลีดอ่า
ยอดมากยอดมาก เฮ้ยดีนะทำดี
เออในงานมีลีดแล้วก็มีผู้ชายหื่นๆมีนักบอลอะไรอย่างเงี้ยเป็นการจำลองงานในคลิปสั้น
อันนี้ไม่น่าเชื่อว่าจะเอาอาจารย์มาเล่น
นี่
ๆเออว้า
ด้วยนะครับ
อันนี้ก็มีแบบว่าเป็นชุมนุมกิจกรรมต่างๆเต้นๆอย่างนี้
นี่ตรงลานพญานาคเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะคุณพี่แบบว่าถ่ายแบบว่าไม่มีการคัดเลยเทคเดียวแล้วก็กลุ่มจำลองที่ใส่เสื้อเหลืองเพราะไปงานบอลปีที่แล้วแล้วปีนี้กังวลว่าจะมาหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อันนี้ก็แบบว่าเป็นแบบเชียร์นู่นนี่นั่นปอมปอม girl นี่ก็จะเห็นนะคะเป็นน้องควายเป็นบัฟฟี่นะคะเป็นสัญลักษณ์งานฟุตบอลประเพณีปีนี้ค่ะ
ครับผม เออ ครับผม อ๋อ
ฟันขาวมากเลยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะตัวน้องดำค่ะพี่
เออครับผม
จริงๆฟันก็เท่าคนอื่นนั่นแหละค่ะแค่น้องดำแค่นั้นเอง
เออเป็นการก็เรียกว่า create ที่ดีมากเลยนะเหมือนชวนทุกคนไปดูกันนี่คือฝั่งของ
ขอบคุณมาก
สุดยอด
ธรรมศาสตร์มีการปาผู้ใส่กันด้วย
ผมสังเกตเห็นอย่างหนึ่งนะฮะในการเวลาแข่งขันประเพณีไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามโดยเฉพาะของจุฬาธรรมศาสตร์หรือธรรมศาสตร์จุฬาเองก็ตาม
อ่า งานเดียว
ค่ะ
ครับผม
ในแต่ละปีจะมีพัฒนาการในการนำเสนอนะฮะ
ใช่
ค่ะ
ก่อนที่จะเข้าสู่ประเพณีซึ่งมันเป็นการเรียกนะครับขวัญและกำลังใจเหมือนกันนะสำหรับใครก็ตามที่เป็นศิษย์เก่าเอาล่ะเดี๋ยวมาดูฝั่งจุฬากันบ้างจะเป็นยังไงลองชมฮะ
เออ เออ ครับผม เอาไปดูกันครับ อ่ะเล่าให้ฟังหน่อยครับ
มีบางอย่าง
อุ้ยตายแล้ว
เบบี้ไมล์นี่มันเกี่ยวกับอะไรอะฮะ
ช็อกโกแลตวาเลนไทน์
อันนี้เป็นคลิปแบบ โชว์งานเปิดเพศค่ะเป็นแบบ
ทำเองนะ
intro เข้าโชว์เย็น
อ๋อ
เพราะว่าวันนั้นเนี่ยเป็นโชว์แบบว่าโชว์ร้อนสลับโชว์เย็นสลับ
ทำไมเธอทำมาใหญ่ขนาดนี้ ฉันคงกินมันไม่หมดหรอก
อ๋อ
ขั้วอะไรอย่างนี้
ครับ
อันนี้น้องบอสกูโนค่ะ
ครับผม
ทำไมแข็งจัง
เป็นคน
อ๋อ
เลยล่ะ
ไทย
ความจริงก็คือ
อ๋อนี่คือธีมเหมือนแนวเกาหลีนิดนึง
ใช่แบบหนาวพี่ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ
เขียนอะไรบางอย่าง
เป็นเสียงจริงค่ะ
เสียงน้องเขาจริง
ไว้ที่หลังกล่อง
หน้าก็หน้าเรียวมากนะคะ
ๆนะครับ
เดี๋ยว
หน้าป่วยจริง
มีความสามารถนะเดี๋ยวนี้โอ้โหคนรุ่นใหม่
เห็นมีเลยนะนี่ไง พี่ทำอะไรลงไปเนี่ยพี่ทิ้งโกโก้ให้ฉันปลูกเองนะ
ไปที่จะเอาคุกกี้เทหัวแล้วนะครับ
ใจเย็นๆนะใจเย็นๆฉันไม่ได้เทช็อกโกแลต ฉันมองฉันแค่มองมุมกลับ
อันนี้เราเป็นแบบว่า
กัดจิก
tie-in tie-in ฟรี
อ๋อ อ๋อ
ชอบ tie-in ตลอดค่ะ
ครับ แม่พี่ชอบมากเลยนะครับแม่พี่ถามว่าจะมีซีรีส์ต่อไหม
อุ้ยตอนนี้ปล่อยมาเรื่อยๆแล้วแต่เป็นในเพจค่ะเออจะเป็นเพจแบบ
ปล่อยมาเรื่อยๆใช่ไหม อ๋อเออ
Beauty Barbie Baby Missing My
ผมเชื่อว่าจริงๆแล้วมีหลายคนได้ดูนะฮะในคลิปวิดีโอนี้นะครับแต่ว่ายังไงก็ตามสองคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่น้องๆจากธรรมศาสตร์และก็จุฬาตั้งใจทำกันมาก
เออ ใช่
ใช่
นะครับ
นะครับอ่ะก็อยากก็สนับสนุนกันไปนะครับเมื่อกี้เนี่ยเราได้ดูคลิปเลิศๆไปแล้วนะครับ
ครับ
อยากดูของสดบ้างเขาบอกว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยก็สามารถเต้นเพลงของแต่ละมหาวิทยาลัยได้ด้วยเหมือนกันนะเบบี้มาเต้นจุฬาน่ารักได้ลูกได้ไหมลูก
จุฬาน่ารัก
ได้ไหมหนูเต้นได้ไหม
เต้นได้ไหม ในแบบฉบับของเราก็ได้
โอเคได้ได้
และของหนูนี่จะเป็น
แช่วับวับวับแช่วับ
อย่างนี้อะนะ
อืม
แต่ว่าเต้เต้จะเต้นเองใช่ไหมลูก
อ๋อ
หนูถ้าเต้นไม่ได้หนูกระโดดแล้วพี่
อ่ะ อ่ะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะให้แต่ละคนเต้นนะครับเพลงของแต่ละมหาวิทยาลัยเริ่มจากของ
ได้
ได้
จุฬากันก่อนบ้าง
อ่ะ
โอเค
นะจุฬาน่ารักใน
พร้อมนะ
พร้อมค่ะ
ฉบับของหนู นะ
ขอแปลงร่างเป็นลีก่อนได้ไหมคะ
ได้เดี๋ยวให้ให้คทากรช่วยร้องให้หน่อยนะคะ
ได้ครับ อ่า
ได้ค่ะ
โอเค
ขอแปลงร่างเป็นลีก่อนนะคะ
แบงค์แรกไปหลีเหรอครับ
พี่ทำไมอ่ะ อ่ะ
เออ ช่วยร้องจุฬาน่ารักด้วย
เจ็บคอนะเนี่ยเสียงแบบดีเจ็บคอจริงจุฬาน่ารักค่ะหนึ่งสองสามจุฬาน่ารักครับสามสี่ น่ารักไหมคะ
เออน่ารัก น่ารักมาก
สามสี่อ่ะจุฬาน่ารักคึกคักเวลาลงเล่นจุฬาใจเย็นๆเวลาลงเล่นคึกคักคึก จุฬาน่ารักคึกคักเวลาลงเล่นจุฬาใจเย็นๆเวลาลงเล่นคึกคักคึกคัก
เออ ขอเสียงตบมือให้กับจุฬาลงกรณ์ด้วย
มีสิ่งเดียวเท่านั้นที่พี่แปลกใจ
แปลกใจคือ
พี่แปลกใจว่าน้องเบบี้มายผ่านศาลเจ้าที่ให้เรามาได้ยังไงนะครับไม่น่าเดินขึ้นลิฟต์มาได้ ดูขลังมากนะครับศักดิ์สิทธิ์มากโอเค
น้อง เป็นคนมีของเป็นคนมีของเยอะนะอามาครับหนุ่มของเอ้ยไม่ใช่
โอเค
ว้าย
พี่พี่เรียกในสิ่งที่พี่เห็นวูบแรกแต่หนูสวยอ่ะ
ไปแกล้งเต้เต้ได้ไง
มาแช่แว็บนะของธรรมศาสตร์นะครับเชิญครับเต้เต้ครับ
สักครู่นะครับพี่
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
พี่อยากสัมผัส โอ้โห
ผมว่าเดี๋ยวอาหนู
ไม่ใช่กระทิงกับพี่หนูเป็นกระเทยค่ะ
บ้า
ปิดก่อนค่ะ
เดี๋ยวเขาจะเต้นเพลงแช่แว็บนะครับเดี๋ยวให้น้องๆนะฮะลีดรุ่นหกสิบเก้าช่วยร้องหน่อยด้วยกันนะครับ
ใช่แบบ พร้อมนะเด็กๆนะ
พร้อมแล้วนะอ่ะหนึ่งสองสาม
แช่วับวับวับแช่วับ
เฮ้ยเฮ้ยแช่วับวับวับแช่วับ
แช่วับวับวับแช่วับ มาสิเว้ยมาสิเว้ยธรรมศาสตร์มาสิเว้ยมาประกาศธรรมศาสตร์นำชัย
เออ
นำชัยมาให้พวกเราเฮโล เฮละวา เฮละโลเฮละวาเฮละวาธรรมศาสตร์นำชัยอ่ะแช่วับวับวับแช่วับแช่วับวับวับแช่วับมาสิ
เจ้าเจ้า
มาสิเว้ยธรรมศาสตร์มาสิเว้ยประกาศธรรมศาสตร์นำชัยอ่ะนำชัยมาให้พวกเราเฮละโลเฮละวาเฮละโลเฮละวาเฮละวาธรรมศาสตร์นำชัยอ่ะแช่วับวับวับแช่วับ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
มาสิเว้
โอ้โหมามาเออเออมามา
ย เฮละว เฮลโลเฮลวาเฮลวาธรรมศาสตร์นำชัย
แล้วมีข่าวด่วนนะครับ ตอนนี้พบอุบัติเหตุนะครับ แยกไฟแดง
อ่ะ
เต้เต้สุดยอดมากนะฮะทั้งสองสองสองทั้งสองด้านสุดยอดมากนะฮะอ่ะปีนี้ครับพูดถึงเสื้อกันบ้างซึ่งเป็นกิมมิคจริงๆนะฮะของทั้งสองมหาวิทยาลัยนะครับ
เก่งมากทั้งสองคนเลย
ปีนี้เนี่ยศิษย์เก่าซื้อหาซื้อได้ที่ไหนครับ น้องๆ
ก็ทางฝั่งจุฬานะคะ ก็ซื้อได้ที่ศูนย์หนังสือจุฬาทุกสาขาค่ะ แล้วก็ที่ศาลาพระเกี้ยว
ครับผม
แล้วก็อีกที่หนึ่งเนี่ยก็คือว่าจะเป็นงานเชียร์เวียน ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีทุกวันอ่านี่เสื้อเชียร์
อ่ะ ไหนพูดถึงกิมมิคสั้นๆนิดนึงครับกับเสื้อจุฬาจุฬาปีนี้ครับเป็นไงฮะ
อันนี้เป็นเสื้อเชียร์
ปีนี้พิเศษมากๆเพราะมี limited edition ค่ะ
ครับผมยังไงครับ
อันนี้เป็นแบบธรรมดาค่ะ
อ่าอันนี้ธรรมดา
แต่ limited edition คือตรงนี้จะเป็นไฟกดโป๊ะแล้วเป็นไฟแวบๆ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
จริงซึ่งงานบอลจัดกลางวันค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรเผื่อคุณจะไปปาร์ตี้อะไรต่อ
แต่ว่าแต่ว่างานมันไปถึงกลางคืนไงมี
อ๋อ
อ๋อ
คอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้
เราต้องมองมุมกลับใช่ไหม
อ๋อ
พี่เข้าใจน้องเลย
โอเคคือปีนี้จะมีไฟด้วยประธานโทษมีฐานหรืออะไรไหมฮะหรือว่าไง
ใช่ ก็คือว่าโป๊ะโป๊ะได้สองแสนครั้ง
เออจริงปะเนี่ย
เออ
อกแตกพอดี
เออเก๋มากกว่าสิบเก้า
สองแสนครั้งใช่
อยากให้ไปซื้อจับจองกันนะครับขอบคุณให้น้องๆได้นั่งพักก่อนนะครับอันนี้มีไฟอ่ะมาที่ฝั่งของธรรมศาสตร์บ้านดีกว่าครับเป็นไงอันนี้พิเศษยังไงบ้าง
ค่ะ yeah โอ้ยสุดค่ะ
ก็เป็นสีแดงแรงฤทธิ์นะคะ
ครับผม
เรียกได้ว่ามองแต่ไกลก็เห็นเลยนะคะ
จริง
ขายราคา สองร้อย บาทใช่ไหมยังสองร้อย
ครับผม
อยู่ใช่ไหมไม่ขึ้นราคาเนาะ
ครับผม
สองร้อย บาท
ครับผม
เพื่อประชาชนแล้วก็ขายที่ศูนย์หนังสือธรรมศาสตร์นะคะแล้วก็มีขายในเว็บไซต์ด้วย
ครับผม
แล้วก็มีทางไปรษณีย์ก็มีส่งเหมือนกันค่ะคุณ
ครับ
ใช่คือถ้าอยากได้ไฟก็ไปซื้อตรงนี้ร้อยบาทนะครับไปติดได้แบ่งกัน
พี่
ไปติดไฟเอาเออแต่ปีนี้ผมไม่ได้ได้มีโอกาสโปรโมทเสื้อให้ให้ธรรมศาสตร์ด้วย
โอเคค่ะ
อ่า
เฮ้ยเจ๋งมากเลย
น้องชอนไปไหมครั้งนี้
ต้องไปครับเขาเขา
อ่าเราศิษย์เก่าธรรมศาสตร์นะ
ใช่เขามัดตัวละ
ได้โอ้เขามาตัวแล้วด้วย
ได้ครับผม เขามัดตัวละอยากจะไปไปเป็นกำลังใจให้นะ
พูดถึงเรื่องนอกจากเรื่องนั้นฮะเกี่ยวกับเรื่องของสแตนกันบ้างเป็นยังไงกันบ้างฮะแต่ละฝั่งนะฮะเอาฝั่งธรรมศาสตร์ก่อนสแตนปีนี้ครับ
ครับผม เออสแตนนี้ปีนี้ไงฮะ
ต้องสนุกที่สุดในโลกเหมือนเดิมเป็นสแตนให้ทุกคนสามารถลุกขึ้นมาเต้นได้
จ้ะ
ครับผม
เรามีชุมนุมกิจกรรมต่างๆ มากมาย นอกจากเราจะได้เป็นกระจกในการสะท้อนสังคมแล้วเนี่ยเราก็ยังมีกองสันทนาการ
ครับผม
อืม
Higher Level แล้วก็นี่กลุ่มกิจกรรมมีกลุ่มลีดใช่ไหมมีทุกกิจกรรมก็มาสวยๆกันก็ลุกขึ้นเต้นได้เลย
เออ
โอ้เยี่ยม
เออ
สนุกที่สุดในโลก
เออนะฮะ
มากันค่ะ
อ่าด้านจุฬาบ้างครับ
<coughs> อ่ะ
ด้านจุฬานะคะ ก็แน่นอนเรามีกลุ่ม Alternative Cheer มากมายค่ะ ทั้ง ซี ยู Devil ซี ยู Miracle ซี ยู Angel จัดเต็มแน่นอน
จ้ะ
อ๋อมีมี
แน่นอน
Devil Angel มีอะไร Miracle เหรอ
Devil Angel Miracle ค่ะ
เออเป็นธีมเลยเหรอฮะ
ใช่ ก็จะเป็นแบบว่าแนวๆไกลๆเป็นกองสันเต้นสั่นกันเหมือนกันแล้วก็จะมีพวกแบบแต่งตัวบ้าๆไม่เหมือนคนอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม เออ นะ
นั่นคือ ซี ยู Angel
อ๋อนั่นคือ Angel
และ ซี ยู Miracle ก็จะเป็นแนวแบบว่าเป็นกระแทกแรงๆแซ่บๆอะไรอย่างนี้ใช่ค่ะ
อ่า มีหมดเลย บอกถึงประตูไหนครับเข้างานเวลาไหนอะไรยังไงครับ
วันที่ สอง กุมภาพันธ์ค่ะที่สนามศุภชลาศัยนะคะ ประตู สิบแปด
ครับผม
เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
เออนะครับผมอ่ะของคุณล่ะครับ
ครับผม
ธรรมศาสตร์นะคะเราก็จะเน้นเต็มก่อนออกทีวีอะนะคะแล้วก็ประตู
เออ
ห้า เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
เออ
เราไม่รู้จะไปนั่งร้อนกันทำไมเนาะ
ครับ
อ่า
เราก็ไปหลังๆกันแต่ว่าเต็มก่อนออกทีวีแน่นอน
คืออยากให้ทุกคน
อ่าจุฬาธรรมศาสตร์
ถ้าถ้าคุณเป็นศิษย์นะครับปัจจุบันนะครับของของทั้งสองมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยนี้อยากให้ทุกคนขึ้นสแตน
ค่ะ
ใช่ครับ
ครั้งหนึ่งชีวิตถามตัวเองหรือยังว่าอยู่สองมหาวิทยาลัยนี้เนี่ยได้ขึ้นสแตนหรือเปล่าขึ้นแล้วคุณจะภูมิใจมากเพราะคุณจะไม่ได้ลงไปปัสสาวะข้างล่างเลย
ครับ
ว้าย
นะอยู่ข้างหน้าบนเต็มผมเคยต้องขึ้นมาเหมือนกันโอ้โหแต่ได้ความภาคภูมิใจนะครับครั้งหนึ่งในชีวิต
สุดยอดมากนะครับเอาวันนี้สนุกสนานใครที่อยากไปดูครับไปดูกันได้นะครับสำหรับประเพณีฟุตบอลนะครับธรรมศาสตร์จุฬาครั้งที่
ครับผม
หกสิบเก้า ครั้งนี้
ใช่ครับ
ไปดูที่ไหนฮะ
นะฮะที่สนามสุพัชลาไสยนะครับไปได้ประตูที่
ครับ
สิบแปด
ครับ
แล้วก็ประตูที่
ห้าค่ะ
ห้านะครับผม
อ่ามทนะครับแต่สำหรับมหาวิทยาลัยอื่นปีนรั้วไปนะครับ
ครับผม ครับผมซื้อบัตรหน้างานได้
ประตู ใช่ครับ
นะครับเอาไปช่วยกันสร้างประวัติศาสตร์ให้ยิ่งใหญ่กันอีกครั้งหนึ่งวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยธรรมศาสตร์และจุฬานั่นเองครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับน้องๆครับขอบคุณครับ
อ่ะตอนนี้พักกันสักครู่ครับให้น้องๆได้เข้าน้ำกันบ้างดีกว่าครับ
N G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  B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  A N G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  BANG ROOM.